สวัสดีครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆน้องๆเพื่อนๆ พี่ๆบางคนอาจจะมีคำถาม เล่นเวท ครบ 3 เดือน 6 เดือน 9 เดือน 1 ปี แต่ไม่พัฒนา มันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับ ถ้ามาประเมินตรงนี้นะครับ สาเหตุแรกนะครับที่ไม่พัฒนาก็คือ 1 การฝึกไม่ได้จัดโปรแกรม ที่ชัดเจน ว่าเราเล่นเพื่ออะไร เราเล่นเพื่อออกกำลังกาย หรือเล่นเพื่อลดน้ำหนัก หรือเล่นเพื่อฝึกเป็น นัก powerlifting strongman หรือเล่นเพื่อเป็นนักกีฬาเพาะกาย body building sport ตรงนี้ต้องถามตัวเองให้ชัดเจนก่อนนะครับว่า เราเล่นเพื่ออะไร 2. ไม่ได้จัดโปรแกรมอาหาร ที่ชัดเจนนะครับ ถ้าต้องการเห็นผลนะครับ เพื่อนๆ พี่ๆน้องๆต้องจัดโปรแกรม การกินอาหารที่ชัดเจนนะครับ ระหว่างโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ผัก แล้วก็ผลไม้นะครับ พี่จินเคยอธิบายไว้ในคลิปก่อนแล้วนะครับ 3. นะครับ การเล่นนะครับ ไม่ตามเพื่อน นะครับไม่ตาม ฮีโร่ระดับโลกนะครับ เราควรจะดีไซน์ โปรแกรมการฝึก เป็นของตัวเราเองนะครับเพราะว่า อายุ น้ำหนัก ความสามารถ ความแข็งแรงของกล้ามเนื้อ ความแข็งแกร่งของกล้ามเนื้อ ระหว่าง คนที่เล่นนะครับกับ บุคคลอื่นเอาไปเปรียบเทียบกันไม่ได้นะครับ เราจะต้องดีไซน์โปรแกรมการฝึกของตัวเรา ขึ้นมาเองนะครับ อาจจะดัดแปลงมาจากโปรแกรมการฝึก ของคนอื่นก็ได้แต่ไม่ใช่ลอกโปรแกรมการฝึกของนักกีฬา powerlifting strongman หรือนักกีฬาเพาะกาย body building sport ทั้งหมดนะครับ แค่ดูเป็นแนวทางเพราะว่า ระหว่างตัวเรากับนักกีฬาระดับโลกมีข้อแตกต่างกันมากนะครับ 4. นะครับ การนอนหลับพักผ่อนเพียงพอไหม นะครับ การนอนหลับพักผ่อนเพียงพอหรือไม่ บางคนบอกว่านอน 9 ชั่วโมง 10 ชั่วโมง แต่ว่าคืนหนึ่งตื่น 4-5 รอบ ตรงนี้มันก็ ถือว่านอนไม่เต็มที่นะครับ แต่บางคนอาจจะนอนติดกันเลย 6-7 ชั่วโมงรวดเดียว แล้วก็ตื่นตอนเช้าทีเดียว นะครับ การนอนนะครับ ข้อสุดท้ายนะครับก็คือ สภาพจิตใจ และก็กำลังใจ ในการฝึกนะครับ จากบุคคลข้างเคียง บุคคลที่ เราให้ความสำคัญนะครับ อย่างเช่นพ่อแม่ พี่น้องเรา เพื่อนเรา ภรรยาหรือแฟน นะครับ กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญนะครับ ของการฝึกนะครับ กำลังใจต่างๆนะครับ มันก็จะมีพลังนะครับ ภาษาบาลีนะครับ เรียกว่า มโน มยิทธินะครับ พอมีกำลังใจ มันก็จะเกิดพลังนะครับ มโนมยิทธิแปลว่าหัวใจ มีอิทธิฤทธิ์ ถ้าหัวใจมีอิทธิฤทธิ์ เราก็จะกล้าเล่นน้ำหนักที่หนัก แล้วเราก็จะสามารถทำได้นะครับ มโนมยิทธิ สวัสดีครับ